สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Elden Ring กันนะครับ เกมจาก From Software ที่เอ่อได้ George R R. Martin มาช่วยวางโครงเรื่องด้วย เราจะมาไล่ดูกันตั้งแต่ต้นเลยว่าเรื่องมันเป็นมายังไงจนถึงฉากจบต่างๆ ที่มีเยอะมาก ก็จะอิงจากข้อมูลบทวิเคราะห์ทฤษฎีต่างๆ ที่เราพอจะรวบรวมมาได้นะครับ เป้าหมายก็คืออยากเข้าใจแก่นเรื่องว่าอะไรทำให้มันแตกสลายแล้วแต่ละฉากจบมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรื่องมันเกิดในดินแดนที่เรียกว่า Lands Between ใช่ไหมครับ มี Earth Tree ต้นไม้ทองคำยักษ์ๆเป็นศูนย์กลาง
ใช่ค่ะ ปกครองโดยราชินีมาริกาผู้นิรันดร์ภายใต้สิ่งที่เรียกว่า Golden Order หรือระเบียบทองคำ ซึ่งเหมือนเป็นกฎเกณฑ์ที่มาจากพลังที่เหนือกว่าอีกที คือ The Greater Will
อ๋อ แล้วก็มี Elden Ring เป็นแกนกลางอำนาจควบคุมกฎเกณฑ์ ควบคุมโชคชะตาอะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ ตัวมาริกาเนี่ยเป็น Empyrean นะคะ คือเป็นผู้ถูกเลือกจากพลังภายนอก ให้เป็นเหมือนภาชนะรองรับพลัง แล้วก็เป็นเทพผู้ปกครองไปเลย นางเป็นเผ่านูเมน แล้วเพื่อสร้างโลกตามระเบียบทองคำ นางก็เลยเอา Rune of Death หรือรูนแห่งความตายออกจาก Elden Ring
เอ๊ะ เอาออกไปทำไมครับ
เพื่อให้ดินแดนนี้ไม่มีความตายที่แท้จริงแบบเดิมๆค่ะ คือวิญญาณมันจะไม่สามารถกลับสู่ Earth Tree ตามวัฏจักรปกติได้ ซึ่ง The Greater Will ก็ส่ง Elden Beast มาแทน เป็นเหมือนร่างอวตารของเจตจำนงตัวเอง มาเป็นแกนกลางของ Elden Ring
เข้าใจเลยครับ แล้วมาริก้าก็มีคู่ครองคนแรกคือกอดฟรีนักรบเก่งๆเลยเป็น Elden Lord คนแรก มีลูกด้วยกันคือกอดวิน the Golden แล้วก็มีมอร์กอตกับโมกสองคนหลังนี่เป็น Omen ใช่ไหมครับ ที่แบบมีลักษณะต้องคำสาป
ใช่ค่ะ ตามมุมมองของ Golden Order ถือว่าต้องคำสาป แต่ประเด็นคือต่อมากอดฟรีกับเหล่านักรบ Tarnished กลุ่มแรก กลับถูกเนรเทศออกไป
อืม อันนี้น่าคิดนะ ว่าทำไม พลังเยอะไป หรือมาริก้ามีแผนอะไรซ่อนอยู่
หลังจากนั้น ราดากอนก็เข้ามามีบทบาทค่ะ เขาแต่งงานกับเรนนาล่า ราชินีแห่งคาริอัน มีลูกคือราดาน รานี่ แล้วก็ไรคาร์ด แต่ต่อมาราดากอนก็ทิ้งเรนาล่าไปแต่งงานกับมาริกา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ มีทฤษฎีว่ารารากอนกับมาริกาคือคนเดียวกันด้วยนี่
มีหลักฐานในเกมที่ชี้ไปทางนั้นเยอะมากค่ะ ซึ่งถ้าจริงนี่คือสั่นคลอนภาพลักษณ์ Golden Order สุดๆ เลย แล้วพวกเขาก็มีลูกแฝดคือมิเควล่ากับมาเลเนีย ซึ่งก็เกิดมาพร้อมคำสาปอีก
โห ซับซ้อนจริงเรื่องตัวตนนี่ แล้วจุดเปลี่ยนใหญ่ก็มาถึงตอนค่ำคืนแห่งมีดทมิฬ
ใช่ค่ะ คืนที่ Godwyn the Golden ถูกลอบสังหาร
ด้วยอาวุธที่อาบพลัง Rune of Death ส่วนที่ถูกขโมยไป
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เชื่อกันว่ารานี่ ลูกสาวราดากอนกับเรนาล่า อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างของเธอเอง การตายของกอดวินนี่กระทบมาริกามาก ๆ เลยนะคะ จนเป็นเหตุให้นางเอ่อทำลาย Elden Ring จนแตกสลายไปเลย ที่เรียกว่า The Shattering
อาจจะเพราะเสียใจมาก ๆ หรืออาจจะท้าทาย Greater Will ไปเลย
ก็เป็นไปได้ทั้งสองทางค่ะ เรดากอนพยายามซ่อมนะ แต่ทำไม่ได้ สุดท้าย Greater Will ก็ลงโทษ จับทั้งคู่ขังไว้ใน Earth Tree
พอแหวนแตก เศษพลังหรือ Great Rune ก็กระจายไปตกอยู่ในมือพวก Demigod ลูกๆของมาริกากับราดากอน
ค่ะ แล้วพวกเขาก็เลยทำสงครามกัน แย่งชิงอำนาจ ดินแดนก็เลยยิ่งพังพินาศ
และนั่นคือจุดที่เหล่า Tarnished ผู้ถูกเนรเทศ ถูกเรียกกลับมา
ใช่ค่ะ อาจจะโดย Greater Will หรือบางทีอาจจะเป็นมาริกาเองด้วยซ้ำที่ชี้นำให้กลับมา พร้อมกับความช่วยเหลือจากเมลีนา หญิงสาวปริศนา กับม้าภูตโทเรนต์ เป้าหมายก็คือ รวบรวม Great Rune ซ่อม Elden Ring แล้วก็ขึ้นเป็น Elden Lord คนใหม่
สรุปคือการแตกสลายของแหวนนี่เปิดช่องให้พลังอื่นๆ เข้ามาแทรกแซงเต็มไปหมดเลย
ถูกต้องค่ะ ทั้งพลังภายใน แล้วก็พลังภายนอกที่เรียกว่า Outer Gods ด้วย ชะตากรรมของดินแดนก็เลยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่นหรือ Tarnished นี่แหละค่ะ
โอเคครับ หลังจากเราในฐานะ Tarnished สู้มาจนชนะ Radagon กับ Elden Beast ได้แล้ว ก็ถึงเวลาต้องเลือก ซึ่งนำไปสู่ฉากจบหลักๆ หก แบบเลยทีเดียว
ค่ะ เริ่มที่กลุ่มฉากจบ Elden Lord ก่อนนะคะ มี สี่ แบบย่อย แบบแรก Age of Fracture หรือยุคแห่งรอยร้าว อันนี้basic สุด ซ่อมแหวนขึ้นเป็นหลอด
แต่เหมือนไม่ได้แก้ปัญหาเดิมเท่าไหร่ ยังอยู่ใต้ Golden Order เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ต่อมา Age of Order ยุคแห่งระเบียบ อันนี้ต้องใช้ Mending Rune of Perfect Order ของ Goldmask เพื่อแก้ไข Golden Order ว่ากันว่าเป็นการขจัดความไม่แน่นอนของเทพเจ้า อาจจะทำให้ผู้ปกครองไร้อารมณ์ความรู้สึกไปเลยเพื่อความมั่นคง
อืม แต่ระเบียบที่สมบูรณ์แบบไร้อารมณ์แบบนั้น มันจะดีจริงเหรอครับ มันจะกลายเป็นการกดขี่แบบใหม่หรือเปล่า
ก็น่าคิดค่ะ ต่อไป Age of the Darkborn ยุคแห่งสนธยา อันนี้ของเฟีย ใช้ Mending Rune of the Dead Prince เพื่อนำความตายที่แท้จริงกลับมา แก้ไขการกดขี่พวก Those Who Live in Death โลกจะดูหม่นหม่นๆถูกปกคลุมด้วยหมอกเทา
แล้วก็แบบสุดท้ายในกลุ่มนี้
Blessing of Despair พรแห่งความสิ้นหวัง อันนี้สุดโต่งหน่อย ใช้ Mending Rune of the Fell Curse ของ Dung Eater ทำให้โลกแปดเปื้อนคำสาปไปเลย ป้องกันไม่ให้วิญญาณกลับสู่ Earth Tree ดูเหมือนดูหมิ่น Golden Order แต่ก็อาจมองว่าเป็นการปลดปล่อยจาก Earth Tree ก็ได้
โห มีแต่แบบหนัก ๆ ทั้งนั้นเลยในกลุ่มแรก ทีนี้ถ้าไม่หลักยุ่งกับ Golden Order แล้วล่ะครับ
ก็จะมี Age of Star หรือยุคแห่งดวงดาวของรันนี่ อันนี้คือปฏิเสธการซ่อม Elden Ring ไปเลย แล้วอัญเชิญรานี่ขึ้นมาแทนมาริกา นางจะนำพาดินแดนไปสู่วิถีใหม่ใต้ดวงดาวใต้ดวงจันทร์
เหมือนแยกผู้คนออกจากระเบียบเก่า พาไปสู่การเดินทางที่ไม่แน่นอน อาจจะน่ากลัว แต่ก็เป็นอิสระ
ใช่ค่ะ ตีความได้ว่าเป็นการปลดแอก Lands Between จาก Greater Will อย่างแท้จริง อาจจะมี Outer God ตนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแทน มันให้ความรู้สึกเหมือนแนวคิดนิเช่นะคะ ที่ว่าพอไม่มีศาสนาแล้ว แม้จะน่ากลัวแต่ก็เป็นอิสระที่จะเลือกทางเดินเอง ผู้เล่นก็จะกลายเป็นคู่ครองนิรันดร์ของรานนี่ด้วย
น่าสนใจมากครับฉากจบนี้ แล้วสุดท้ายฉากจบที่ดู รุนแรงที่สุด Lord of Frenzied Flame เจ้าแห่งเปลวไฟอันบ้าคลั่ง
อันนี้คือการยอมรับพลังจาก Three Fingers ค่ะ ตัวตนลึกลับที่เชื่อว่าการแบ่งแยกทุกสิ่งโดย Greater Will เนี่ย คือต้นตอความทุกข์ทั้งปวง
แล้วผู้เล่นก็จะกลายเป็นเจ้าแห่งเปลวไฟ
ใช่ค่ะ เผาทุกสิ่งเลย ทำลาย Earth Tree ทำลาย Lands Between เพื่อหลอมรวมทุกอย่างกลับเป็นหนึ่งเดียวที่เรียกว่า The One Great อีกครั้ง
โอ้โห คือล้างกระดานใหม่หมดเลย
ประมาณนั้นค่ะ เป็นการแก้ไขความผิดพลาดในมุมมองของ Three Fingers ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่าง Three Fingers กับ Greater Will เองก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะเคยเป็นสิ่งเดียวกันมาก่อนก็ได้ ฉากจบนี้มีความบ้าคลั่งแบบ Lovecraftian สูงมาก แล้วถ้าเมลีนายังไม่ตายตอนเราเลือกจบแบบนี้ ตอนท้ายเธอจะโผล่มาเลยค่ะ สาบานว่าจะตามล่าเราเพื่อมอบความตายที่ถูกกำหนดไว้ให้
โอ้โห ฟังดูทางชะตากรรมของ Lands Between นี่มันพลิกไปมาได้สุดขั้วจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่พยายามรักษา แก้ไข ยอมรับความตาย แปะเปื้อน หรือแม้แต่หนีไปกับดวงดาว หรือเผาทิ้งไปเลย
ค่ะ มันทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยการแทรกแซงจากพลังภายนอก ที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันเอง แล้วก็การกระทำของมาริกาที่ซับซ้อนมากๆ เนี่ย มันจะมีฉากจบไหนที่เราเรียกว่าดีที่สุดจริง ๆ ได้หรือเปล่า
หรือทุกเส้นทางมันก็แค่เปลี่ยนรูปแบบการควบคุม หรือนำไปสู่ความวุ่นวายในแบบที่ต่างกันออกไป
แล้วการแก้ไขโลกใน Elden Ring เนี่ย จริง ๆ แล้ว มันหมายความว่าอะไรกันแน่คะ